ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่ Isuzu King ยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง อยู่ใกล้โรบินสันบุรีรัมย์นะครับ ใครที่จะโทรหาพี่ต่ายโทรมาเลยนะครับ เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า ศูนย์ สอง นะครับ แล้วก็สอบถามรถสอบถามราคาทางเพจได้นะครับ ที่ต่ายอีซูซุคิงยนต์สาขาไม่ใช่ต่ายอีซูซุบุรีรัมย์นะครับ เป็นชื่อเพจนะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้พี่ต่ายจะพาไปดูรถแต่งซิ่งอีกรุ่นหนึ่ง ซึ่งรุ่นนี้เออมันดี แต่งซิ่งก็ได้นะครับ เอาไปทำเงินก็ได้นะครับ ออกได้สองหน้าเลย หรือใครจะแต่งบ้างเล็กๆน้อยๆแล้วก็เอาไปทำมาหากินก็ได้เช่นเดียวกัน กล้องพร้อมเตรียมถ่ายรูป ก่อนจะไปดูที่ตัวรถนะครับ เราดูกุญแจรถกันก่อน รุ่นนี้จะไม่มีกุญแจรีโมทมาให้ลูกค้าสามารถติดตั้งเพิ่มได้แบบนี้นะ อันนี้คือแบบแยกนะครับ หรือจะเป็น คล้ายๆกับตัวของโรงงานที่มีทั้งกุญแจรีโมทอยู่ในตัวเดียวกันก็ได้เหมือนกัน มือลอกนะ เหมือนจะได้ตังค์ทำไมลูกค้าถึงติดตั้งเป็นแบบแยกนะครับนี่ เพราะรุ่นนี้จะมาพร้อมกับสัญญาณกันขโมย นี่และคันนี้นะครับมันก็คือเจ้าตัว Space Cab หนึ่งจุดเก้า เกรด S เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ราคาของเขาเนี่ยรวมสีเทาแลมโบแล้วนะ หกแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท แต่ว่าคันนี้นะครับมีการใส่แม็ก มีการจัดทรงอ่ะเดี๋ยวไปต่ายดูราคาให้คร่าวๆก็ได้เผื่อลูกค้าท่านใดสนใจจัดทรงนะครับ ก็จะเป็นหน้าสองหลังสามนะ แล้วก็ใส่แม็กสิบแปดเบอร์ยาง เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีนึง ส่วนยางนะครับ จะเป็นจากเจ้าตัวค่ายเวนอมนั่นเองอ่ารุ่นนี้นะครับชุดแม็กเนี่ยตีไปคร่าวๆนะครับ ประมาณ สามหมื่น บาทนะ เอามารวมในยอดจัดใช่ไหม ราคารถเนี่ยก็จะอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาท ลูกค้าก็จะได้เจ้าตัวทรงนี้ไปเลย ยังไม่รวมกุญแจรีโมทนะครับ กุญแจรีโมทเนี่ยก็จะอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนั่นเองอืม ตัวนี้มันจะมีเงื่อนไขอยู่สองตัวนะครับ ก็คือถ้าสมมติว่าเราจ่ายเงินเนี่ยหากส่วนลดแล้วอยู่ที่ สี่หมื่น สี่หมื่นสองร้อย บาทนะครับ เราก็จะผ่อนประมาณเดือนละ เก้าพันแปดร้อยห้าสิบสี่ บาท ตัวนี้ แปดสิบสี่ เดือน เป็นดอกเบี้ย สามจุดแปดห้า นะครับ เป็นดอกเบี้ยที่ลูกค้าจ่ายค่าประกันภัยชั้นหนึ่งเอง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท แต่ว่าถ้าสมมุติว่าลูกค้าท่านใดนะครับ มีเงินที่จะออกรถเนี่ยจำกัดสมมุติว่าไปค้าขายอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มันจะมีดอกเบี้ยที่แถมประกันภัยนะ แต่ดอกเบี้ยถือว่าอืมจะสูงไปไหม ห้าจุดสาม นะครับ แต่ว่าลูกค้าเนี่ยจากที่จะจ่ายเงินเนี่ย สี่หมื่น นะครับ ลูกค้าก็จ่ายแค่ สองหมื่นสามพันสองร้อย บาท หายไปนิดหน่อยนิดหน่อยนะครับ ต่างกันประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท แต่ค่างวดเนี่ยก็อยู่อยู่ หนึ่งหมื่นหกร้อยสี่สิบสอง บาท เออ แต่ว่าถ้าสมมติว่า ไหวเนาะ ก็สัก สี่หมื่น ไปเนาะ ค่างวด เก้าพันแปดร้อย ดอกเบี้ย สามจุดแปดห้า ไม่สูงมาก แต่ถ้าใครอยากจ่ายเงินน้อยก็ได้ได้ขายได้หมด ขายได้ทุกเงื่อนไขอ่ะ มาดูตัวรถกันนะครับ รุ่นนี้นะครับ ได้ฝากระโปรงมาใหม่นั่นเอง ไฟหน้าของเขาเนี่ยเป็นไฟหน้า multi-reflector ไฟตัดหมอกไม่มีมาให้นะครับ กระจังหน้าบอกเลยว่าออกแบบมาหรูหรามากๆนะครับสำหรับเจ้าตัวเกรด S ซึ่งมันสวยไม่แพ้รุ่นอื่นเลย กระจังหน้าจะมาในโทนสี ดำ piano black ตัดกับสีบรอนซ์เงินนั่นเอง ตะแกรงรังผึ้งใหม่ เรียบร้อยเดี๋ยวลูกค้ารับวันนี้นะครับ แล้วก็ ตัวการจัดทรงนะครับ อันนี้ก็จะมีการจัดทรงที่หน้าสองหลังสามใช้ยางเวนอมพี่ต่ายบอกไปแล้ว เมื่อเปิดนะครับ โดยปกติเนี่ยมันจะเป็นสีดำนะครับสำหรับเจ้าตัวเกรด S แต่ว่า เรามีการติดโครเมียมให้ลูกค้ามันก็จะทำการดูหรูหรานั่นเอง ตัวฟิล์มบานบานหน้านะครับ ติดตั้งที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ด้านข้างก็ติดตั้งที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กันสาดเรียบร้อยนะครับ พร้อมใช้งาน ด้านหน้าตัวนี้เราจะไม่ได้ตัดสปริงของลูกค้านะครับ เราจะใช้เจ้าตัวสตัดปรับเกลียว โอ้โห ลายยางของเขาดูสิทุกคน โอ้ ยางมันลายซิ่งมากเลย เผื่อใครอยากได้ เผื่อใครชอบ อ่ะเดี๋ยวไปไต่ให้ดู อันนี้เป็นยางของเขานะครับ ที่ลูกค้าเลือกใช้ แล้วก็อย่าลืมนะครับ หน้ายางมันใหญ่กว่าเดิมเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับ สลับยางทุกหมื่นโลดีมากนะครับ หมื่นโลสลับหมื่นโลสลับ ส่วนยางเนี่ยเป็นเจ้าตัวเวนอมนั่นเอง เบอร์ยางเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาใช้เบอร์ยางตัวไหนกัน แต่โดยปกตินะครับก็จะเป็น สองสี่ห้า ประมาณนี้ นี่นี่ สองสี่ห้า จริงๆด้วย สองสี่ห้า สี่ห้า สิบแปด นะ ก็มาดูว่ายางหลังมันจะใช้ไซส์เดียวกันไหม ตัวนี้ความกว้างของหน้าแม็กนะครับ น่าจะอยู่ประมาณสัก เก้าจุดห้า นะ อ่า ด้านหน้านะครับ เก้าจุดห้า ด้านหลังเนี่ย สิบจุดห้า เพราะว่าเมื่อกี้พี่ต่ายแอบดูด้านหลังเนี่ยมีล้นนิดๆนะครับ ดุมล้อสีชมพู น็อตล้อสีชมพูนะครับ คาลิปเปอร์สีแดง หล่อมากๆ ไฟเลี้ยวนะครับ จะอยู่ตรงด้านข้างตรงแก้มฝากระโปรงเนาะ แล้วก็กระจกจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนั่นเอง น่าใช้ รถเดิมเลย หกแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ แล้วก็ตัวด้านหลังเนี่ย ด้านหลังนะครับ โหลด สาม นิ้วใส่กล่องโหลด เดี๋ยวเรามาดูว่าเขาใช้แก้มยาง โอ้ นะครับ เป็นเจ้าตัวยาง Venom Black Eagle เช่นเดียวกัน แต่ว่าด้านหลังนะครับ ด้านหน้าเนี่ยเขาใช้แก้มยางที่ สี่สิบห้า ใช่ไหม ด้านหลังเนี่ยใช้แก้มยางที่ สี่สิบ เพราะฉะนั้นเจ้าคันนี้อ่ะ ต่อนะครับ เมื่อกี้สายเข้าพี่สาวโทรมา ตั้งนานไม่โทรนะครับ พอเราถ่ายวิดีโอปุ๊บ มันโทรปั๊บแน่นอนจริงๆ เมื่อกี้เราดูก่อน อ่ะ ทวนเรื่องหน้ายางกันก่อนนะครับ อ่า หน้ายางใช้ สองเจ็ดห้า เท่ากัน แต่ว่าแก้มยางด้านหน้าเขาใช้อยู่ที่ สี่สิบห้า ใช่ไหม ตัวนี้มันใช้ สี่สิบ เพราะฉะนั้นแก้มยางไม่เท่ากัน เวลาสลับยางนะครับ ก็จะได้หลังซ้ายขวานั่นแหละ ไปสลับหน้าไม่ได้นะครับทุกคน อ่า สีม่วงเหมือนกันนะครับ ครอบดุมล้อ แล้วก็ โอ้โห ยาง ชอบ นี่ Black Eagle เว้ย เนี่ยมันจะเป็นรูปเหยี่ยว เออ Eagle มันจะเป็นอินทรีดิ อินทรี นี่พญาอินทรี อันนี้เป็นปากอินทรี อันนี้เป็นลูกกระต่ายอินทรี <laughs> อันนี้เป็นคนหรือเปล่า <laughs> มาดู เดี๋ยวมาดูกันว่ามันล้นเยอะไหม นิดเดียวนะครับ ก็ประมาณหนึ่งประมาณหนึ่งอ่าบางคนชอบถามว่าพี่ต่ายถ้าล้นประมาณนี้ จ่าจับไหม ถ้าพูดถึงเรื่องแต่งรถเนาะก็ต้องเผื่อใจไว้ประมาณหนึ่งนะครับ เราไม่สามารถตอบได้ว่าคนไหนจับคนไหนไม่จับบางคนก็ตักเตือนกันไปนะครับ บางคนก็เออทำตามหน้าที่ก็ปรับกันไปก็อย่าว่ากันนะครับ รักที่จะเผ็ดรักที่จะแซ่บก็ทำใจไว้นิดนึง แดงๆนะครับ มันไม่ใช่ว่าเป็น กล่องอะไรนะ มันเป็นกล่องโหลดนะครับแหนบอยู่ครบนะแหนบห้าแผ่น ยางอะไหล่ตัวนี้ก็จะเป็นยางอะไหล่ขนาด สิบห้า นิ้วนั่นเองนะครับ แล้วก็ ด้านท้ายเดี๋ยวไปต่ายให้ดูนิดนึง ด้านท้ายจะเป็นแบบนี้ ตัวเกรด S นะครับเขาไม่มีปิดท้ายมาให้นะครับ เราต้องเอ่อเขาเรียกว่าอะไรไง ไม่ไม่ไม่ต้องซื้อที่ปิดท้ายโทษทีสิ เพราะว่ามันไม่มีกันชนแล้วมันก็เป็นแบบนี้เลย แต่ในขณะเดียวกันนะครับ ถ้าเป็นตัวยกสูงเนี่ย ถ้าเราจะทำแบบนี้ต้องซื้อนะ ห้าพัน กว่าบาท หกพัน ก็ว่ากันไป แล้วแต่สีต่างหาก โอ้โห ล็อกฝาท้ายไม่มีมาให้นะครับ ของประเทศไทย แต่ว่าของออสเตรเลียเนี่ย มีมาให้นะครับ แต่ว่าต้องไขล็อกนะ มันไม่ได้เป็นล็อกออโต้เหมือนกับ อ่า เหมือน เหมือนกับที่เราติดตั้งเพิ่ม นี่ โห ล้นนิดๆ ยื่นหน่อยๆ พอได้อ่อยของตำรวจ <laughs> ประมาณนี้ เอาไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวเปิดดูภายในกันนิดนึง อ่า ทวนราคาให้นิดนึงก็ได้ อ่า เผื่อลูกค้าท่านใดยังมา ยัง ยังจำราคาไม่ได้ ตัวนี้นะ รวมจัดทรงหน้าสองหลังสาม Mac สิบแปด นะครับผม หกแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาท แล้วก็จ่าย จ่ายหักส่วนลดแล้วนะ ยังไม่หักครอบครัวอีซูซุ ถ้าครอบครัวอีซูซุก็จะได้เพิ่มอีกหมื่นหนึ่งเนาะ อ่า สี่หมื่นนะครับ ตีเป็น สี่หมื่นแล้วกันนะครับ ถ้าลูกค้ามีอีซูซุก็จะเหลือ สามหมื่น เออ อันนี้ผ่อนเดือนละ เก้าพันแปดร้อยห้าสิบสี่ แปดสิบสี่ ที่งวด ดอกเบี้ย สามจุดแปดห้า นะครับ แต่ว่าถ้าตัวแถมประกันภัยบวกดอกเบี้ยขึ้นไปนิดนึงเนาะ อ่า ลูกค้าจะจ่ายเงินเนี่ย สองหมื่นสามพัน แต่ว่าถ้ามีครอบครัวอีซูซุก็เหลือ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ค่างวด หนึ่งหมื่นหกร้อยสี่สิบสอง บาท แปดสิบสี่ เดือน ดอกเบี้ยโดดขึ้นมานิดนึงเป็น ห้าจุดสามศูนย์ ไป เดี๋ยวเราไปดูภายในกัน ลูกค้าติดตั้งรีโมทเพิ่มเข้าไปนะครับ เราก็ลองเปิดประตู เมื่อกี้ไม่ได้ล็อกนะ ไม่แน่ใจว่ามันจะลองไหม ต้องใช้รีโมทปลดล็อก ภายในของเจ้าตัวแคปเกรด S ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ถามว่าห้องโดยสารกว้างไหม พี่ต่ายว่ากว้างนะ ออกแบบให้กว้างนั่งได้สบายนะครับ แถมด้านหลังเนี่ยเผื่อใครวิ่งงานวิ่งเลยไกลเนี่ย แคปหลังเราสามารถนอนพักผ่อนได้นะ อาจจะต้องหดขานิดนึงสำหรับคนตัวสูงเนาะ แต่ว่าสำหรับเด็กๆน้องๆหนูๆที่ติดตามคุณพ่อคุณแม่ไปก็นอนได้เลยนะครับ บ้านแคปนะครับ เปิดกว้าง เก้าสิบ องศา ขึ้นลงสะดวกนะครับ เพราะแคปมันเปิดได้กว้าง มีมือจับให้ต่างหาก มืออาจจะเปื้อนนิดนึงก็จับยางเล่นเมื่อกี้ตรงนี้นะครับ แล้วก็จุดยึดเนี่ยมี สาม จุดนะ แข็งแรงทนทานนะครับ เบาะแคปมีมาให้ ยางอะไหล่ก็มีมาให้ ไอตัวถอดยางอะไหล่ก็มีมาให้เช่นเดียวกันนะครับ มันจะอยู่ใต้เบาะแคปนั่นเอง ด้านหลังมันก็จะมีบุนุ่มมาให้เป็นผ้าพรีเมียมด้วยนะครับ ตัวเกรด S นะครับผ้าบุหลังคามันจะเป็นสีเทานะครับไฟส่องสว่างก็จะมีตรงกลางแล้วก็ด้านหน้า บริเวณคอนโซลประตูนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยบุนุ่มมีมาให้นะครับผ้าพรีเมียมแล้วก็ตัว สวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้ามันจะเป็นสีดำด้านนะครับให้อารมณ์ที่ดุดันแข็งขันขึงขันเออ แต่ใครไม่ขันก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ <laughs> แล้วก็ตัวที่ใส่ขวดน้ำมีมาให้นะครับทุกคนผ้าเป็นผ้าเกรดพรีเมียมนะครับเดินด้วยด้ายสีเทานั่นเองเบาะก็มีลวดลายที่สปอร์ตอันนี้ก็เดี๋ยวทางเซลล์นะครับเขายังไม่ได้เอาตัว พลาสติกนะครับที่กันเปื้อนออกก็ปล่อยไว้แบบนี้แล้วเนาะเดี๋ยวพาชมๆแล้วเลาะละกันนะครับ จอตัวนี้มาพร้อมจอกลางนะครับที่มีขนาดถึงแปดนิ้วนั่นเองนะครับถ้าเป็น จะพูดถึงเรื่องออโต้อ๋อไม่ตัว S อ๋อจะพูดถึงเรื่องเส้นกะระยะข้ามไปก่อนข้ามไปก่อนนะครับอ่าเอากลับมาอีกทีหนึ่งก็ได้ <laughs> Android Auto Apple CarPlay ไม่ต้องเชื่อมสายแล้วนะนะครับลูกค้าสามารถเชื่อมต่อได้เลยตัวแอร์นะครับแอร์ตัวนี้ก็เป็นแอร์แบบปุ่มหมุนใช้งานง่ายนะพี่ต่ายชอบมีฟิลเตอร์ สองจุดห้า ให้ด้วยที่ชาร์จแบตเตอรี่ก็มีทั้งให้ทั้งตัว power outlet นะครับที่ต้องใส่หัวแปลงจะเป็นฝั่งนี้ฝั่งนี้นะครับแล้วก็ถ้าต้องชาร์จ ยู เอส บี ซี ก็จะเป็นอยู่ที่ตัวหน้าจอนั่นเองเกียร์มีให้เลือกทั้งเกียร์อัตโนมัติแล้วก็เกียร์ธรรมดาเกียร์อัตโนมัตินี่ก็น่าจะเพิ่มประมาณ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม อ่า พวงมาลัยตัวนี้นะครับวัสดุมันจะเป็นยูริเทนนะครับแต่ว่ามันมีฟังก์ชันควบคุมควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยให้ตรงนี้เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับรับสายวางสายสั่งงานด้วยเสียงเวลาที่เราเชื่อมต่อโทรศัพท์แล้วนะครับปรับระดับได้นะครับพวงมาลัยออกแบบให้มีความกระชับสามก้านใหญ่ๆเลย ส่วนเครื่องยนต์นะครับมันจะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ต้องบอกเลยว่า หนึ่งจุดเก้า เนี่ยใครไม่รู้จักนี่เป็นไปไม่ได้ โอเคอ่ะเดี๋ยวพี่ต่ายจะถ่ายรูปลงเพจนะครับแล้วก็ใครจะดูราคาก็ไปตามดูในเพจได้ต่ายอีซูซุนะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนนะครับเดี๋ยวพบกับพี่ต่ายคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ